กระดูกเป็นโครงร่างของร่างกายที่ป้องกันอวัยวะภายใน เช่น หัวใจ ตับ ไต ปอด ซึ่งเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญ หากอวัยวะดังกล่าวได้รับการกระทบกระแทกจากสิ่งแวดล้อมภายนอก อาจทำให้เสียชีวิตได้ นอกจากนี้กระดูกยังเป็นโครงสำหรับการก่อยึดของกล้ามเนื้อ เอ็นกล้ามเนื้อ เพื่อให้การเคลื่อนไหวได้คล่องตัวและมีความยืดหยุ่น ดังนั้นการดูแลรักษากระดูกจึงเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้มีกระดูกที่แข็งแรงตลอดชีวิต สวัสดีครับ คนรักสุขภาพทุกท่าน โรคกระดูกพรุนเป็นโรคภัยที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตในระยะยาว ดังนั้นควรดูแลกระดูกตั้งแต่ช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี กระดูกมีลักษณะคล้ายกับเนื้อเยื่ออื่น ๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลงหรือการทดแทนมวลกระดูกตลอดชีวิต ซึ่งพบว่าในช่วงวัยรุ่นและผู้ใหญ่ที่มีอายุไม่เกิน สามสิบ ปี มวลกระดูกจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมากกว่าการแตกตัวหรือการสูญเสียมวลกระดูก ดังนั้นในช่วงนี้จึงจำเป็นต้องเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง เพราะเมื่ออายุมากขึ้นการแตกตัวหรือการสูญเสียมวลกระดูกจะมากขึ้นตามไป โรคกระดูกพรุนเกิดจากกระดูกสูญเสียความหนาแน่นของมวลกระดูก ทำให้กระดูกพรุน อ่อนแอ เปราะ และแตกหักง่าย โดยปกติร่างกายจะเริ่มสูญเสียมวลกระดูกเมื่ออายุประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไป และจะลดต่ำลงเรื่อยๆ เมื่ออายุมากขึ้น โดยจะมีผลกระทบเมื่ออายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี และส่วนใหญ่จะเกิดกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ซึ่งมีผลต่อกระดูกสันหลังทำให้ความสูงลดลง หลังค่อม และกระดูกสะโพกแตกหักได้ง่าย ซึ่งสาเหตุหลักเกิดจากร่างกายได้รับแคลเซียมในแต่ละวันไม่เพียงพอ ทำให้ร่างกายต้องไปดึงแคลเซียมที่สะสมไว้ในกระดูกออกมา แล้วส่งเข้าไปในเส้นเลือดเพื่อควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกติ อาการเบื้องต้นทั่วไปที่แสดงว่าได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอ หนึ่ง เจ็บกระดูก สอง เกิดอาการเหน็บชาตามแขนและขา สาม กล้ามเนื้อเป็นตะคริว หรือเกิดการกระตุก คนที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุน หนึ่ง คนที่ได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอ สอง คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ ซึ่งเกิดจากความบกพร่องในการดูดซึมแคลเซียม ที่อาจมีสาเหตุมาจากลำไส้ติดเชื้อหรือการผ่าตัด สาม คนที่เข้าสู่วัยทองจะพบปัญหาการหลั่งน้ำย่อยลดน้อยลง ทำให้การดูดซึมแคลเซียมได้ไม่ดี สี่ คนที่รับวิตามินดีไม่เพียงพอ ซึ่งจะทำให้การดูดซึมแคลเซียมได้ไม่ดีเช่นกัน ห้า คนที่มีมวลกระดูกน้อย ซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะกรรมพันธุ์ และโดยทั่วไปเพศหญิงจะมีความเสี่ยงมากกว่าเพศชาย เนื่องจากกระดูกมีขนาดเล็กกว่าและมีความแข็งแรงน้อยกว่า หก ผู้หญิงที่มีลูกมาก เพราะกระดูกจะสูญเสียแคลเซียมเพื่อใช้ในการผลิตน้ำนม เจ็ด ผู้หญิงที่หมดประจำเดือน แปด คนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเป็นประจำ เก้า คนที่สูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป สิบ คนที่มีความเครียดสูง ข้อแนะนำในการบริโภคเพื่อป้องกันและบำบัดรักษาโรคกระดูกพรุน หนึ่ง ควรบริโภคอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดี เพื่อให้แคลเซียมดูดซึมไปสะสมเก็บไว้ที่กระดูก ซึ่งเป็นการเสริมสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรงตั้งแต่ช่วงวัยเด็กจนกระทั่งอายุ สามสิบ ปี เพราะหลังจากนี้มวลกระดูกจะคงที่และจะเริ่มลดลงเมื่ออายุประมาณ สี่สิบ ปีขึ้นไป สอง เมื่ออายุ สามสิบ ปีขึ้นไป ควรบริโภคแคลเซียมและวิตามินดีอย่างเพียงพอทุกวัน มิฉะนั้นกระดูกจะปล่อยแคลเซียมเข้าไปสู่เส้นเลือด เพื่อรักษาระดับแคลเซียมในเลือดให้อยู่ในระดับปกติ สาม ควรงดอาหารที่มีส่วนประกอบของน้ำตาล เกลือ น้ำอัดลม กาแฟ ชา สี่ สำหรับผู้หญิงที่หมดประจำเดือน ร่างกายจะหยุดผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจน ทำให้เกิดอาการหงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน และมีความวิตกกังวล หากรับประทานอาหารจำพวกถั่วเหลือง จะช่วยให้อาการดังกล่าวลดน้อยลง และยังลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง ห้า ควรเพิ่มเอสโตรเจน เพื่อให้การดูดซึมแคลเซียมดีขึ้น หก ควรบริโภควิตามินเค แมกนีเซียม ฟลูออไรด์ เพื่อช่วยลดการสูญเสียมวลกระดูก ข้อแนะนำเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มมวลกระดูกให้แข็งแรงและลดความเสี่ยงของการเกิดโรคกระดูกพรุน หนึ่ง ควรงดสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ เพราะจะทำให้สูญเสียมวลกระดูกมากขึ้น สอง ควรออกกำลังกายเป็นประจำเพื่อควบคุมน้ำหนัก และเพิ่มความแข็งแรงของกระดูก โดยเฉพาะการยกดัมเบล วิ่ง เดิน หรือการเต้นแอโรบิก สาม ควบคุมความเครียด เนื่องจากร่างกายจะหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมาเมื่อมีความเครียด ซึ่งจะมีผลเสียต่อระบบกระดูก แหล่งอาหารที่อุดมด้วยแคลเซียม เช่น นม ผักใบเขียว ผักโขม บรอกโคลี เต้าหู้ ปลาจิ้งจ้าง ปลากระป๋องที่มีกระดูกอ่อน แหล่งอาหารที่อุดมด้วยวิตามินดี เช่น ผักใบเขียว ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน ตับ ไข่ และการให้ร่างกายได้รับแสงแดดพอประมาณ ปริมาณการบริโภคแคลเซียมและวิตามินดีแปรผันตามอายุและเพศ ซึ่งต้องได้รับอย่างเพียงพอ สำหรับคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนควรได้รับแคลเซียมมากขึ้นประมาณวันละ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม Health good feel good.